สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ก็มีเรื่องราวข่าวสารของจีกามิน มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่ากลายเป็นที่ฮือฮาและน่ารักสุดๆ ที่หลังจากป้าแตงได้อัพคลิปลงใน Facebook ซึ่งภายในคลิปจะเป็นโมเมนต์ที่น้องมูมูได้แย่งกามินกับป้าแตง โดยในคลิปมีแคปชั่นว่า มูมู is รักนะกามิน ติดนะกามินมาก แย่งนะกามินกับป้าแตงตลอดเลย มีวันหนึ่งป้าแตงได้ยินเสียงน้องกามินคุยเป็นชั่วโมงแล้ว นึกว่าน้องกามินคุยโทรศัพท์อยู่ แต่พอเดินไปดูคือเจอมูมูคุยกับน้องกามิน นั่งเล่นตุ๊กตาที่พี่ๆน้อง FC ให้มาอ้อนน้ากามินอยู่ น้องกามินน่ารัก มูมูน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ ซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น อาทิเช่น ครอบครัวน่ารักมากๆค่ะน้าหลานน่ารัก เข้ากันดีจริงๆ มูมู มีโมเมนต์อ้อนๆด้วย น่ารักป้าแตงกับน้องสะใภ้และน้องมูมู น่ารักมากเลยค่ะ เรียกได้ว่านายหญิงกามินของเราก็น่ารัก เป็นกันเอง และสามารถเข้ากับครอบครัวของท่านแม่ทัพได้เป็นอย่างดี แบบนี้ตำแหน่งสะใภ้แห่งคูบอนคงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากนายหญิงกามินจากแดนกิมจิอยู่แล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ